กราบสวัสดีแทบเท้าคุณผู้ชมทุกคนทุกท่านนะครับวันนี้ ฮีโร่ที่อยากเห็นในอัปเดตปี สองพันยี่สิบสี่ คือนี่ผมโหวตไปเรียบร้อย เอ้าเฮ้ย อันนี้ก็คือขึ้น top ของคนที่เขาจะโหวตเหมือนกันนะ ผมก็โหวตไซล็อก ผมก็โหวตเอมมาฟอร์ดเออส่วนอีกสองตัวนี้พ่อหนุ่มสองอ่าพ่อหนุ่มผมยาวสองคนนี้ผมรู้สึกจะไม่ได้โหวต เอ๊ะหรือผมโหวต no ไปด้วย เออไม่รู้เลยแต่ว่าโอ้มีคนคิดเหมือนกันนะว่าอยากเห็นไซล็อก uniform ใหม่จัดมาดี จัดมาดี จัดจัดมาดีนะ เออแล้วก็เอมมาฟอร์ดเพราะตัวเลือกมันมีอยู่ไม่กี่อันนะฮะ อันที่แจ่มที่สุดน่าจะเป็นไซล็อก รอโหลด patch อัปเดต patch ก่อนครับ นี่ patch What If นะครับ วันนี้เป็นการส่องแพทใหม่ Loki and What If นะครับ ดังนั้นเรามาที่อะไรเนี่ย คาโฮริ What If โอ้โห ดีไซน์ตัวละครเหมือนมาจากเกม Exclusive from Sony PlayStation ที่แบบเชยๆอะ อะไรเนี่ย ตัวละครเนี่ย ไปดูโลกีก่อนดีกว่าผม เฮ้ย มา โพคาฮอนทัสเหรอโพคาฮอนทัสคนแสดง ไม่ใช่โพคาฮอนทัส The Movies โอเค อุ้ย แชทตรงนี้มันดูยากไหมฮะเนี่ย แล้วมาดูตอนนั้นเราส่อง uniform ของซิลวี่ไปหรือยัง เอ้ยเออเราส่อง ตัวละครซิลวี่ยังเนาะซิลวี่น่าจะเข้ามาก่อนหน้านั้นเข้ามาแบบกระปิดกระปอยป่ะซิลวี่กับโลกีใช่ไหม สองตัวเนี่ย ซิลวี่คืออีกเวอร์ชั่นของโลกิเทพแห่งการกลั่นแกล้ง and the bully และมาจากไทม์ไลน์อื่น ซิลวี่ได้เดินทางข้ามหลายมิติมาเพื่อบูลลี่จากการถูกลบด้วยน้ำมือของ ที วี เอ เธอก้าวข้ามทุกช่วงเวลาและหลบหนีจากการถูกบูลลี่มาได้ด้วยการใช้พลังเวทมนต์ของเธอและเทคโนโลยีเทคโนโลยีควบคุมเวลาที่ขโมยมาเด็ด สำหรับดีไซน์นี่ หน้าตาแบบเป็นตัวละคร Dynasty Warrior มาก โอ้ไม่มีความคล้ายตัวตัวเจซิลวี่ในนั้นเลยเจซิลวี่ต้องหน้าเหี่ยวกว่านี้ต้องเป็นแบบรุ่นรุ่นป้าซะหน่อยสิฮะ อันนี้มันดูเป็นแบบเออไม่ค่อยมีไม่ค่อยมีเสน่ห์รุ่นป้าเออหน้าสวยไปหน่อย เอ้ยแต่ว่าในซีซั่นสองนี่ซิลวี่ดูสาวขึ้นเยอะเฉยเออในในซีซั่นแรกอะผมว่าซิลวี่ดูแบบรุ่นป้าเลยนะ skill หนึ่งเป็นไงครับ โอ้เอามีดเอามีดทิ่มอกแข่งแล้วเฉือนหน้าแข่งยังไงฉันก็จะทิ่มอกแกอะไรเงี้ยเออ skill สองเป็นไงครับ ฮะขอดูทีฟันฟันฟันยิงพลังอืม skill หนึ่งนี่เดี๋ยวแป๊บนึงนะ skill หนึ่งนี่ประมาณ เจ็ดเต็มสิบแล้วกันครับถือว่าเอฟเฟกต์เท่ดีโอ้โอ้คันหูไม่รู้เป็นอะไร skill สองก็ถือว่าใช้ได้เจ็ดเต็มสิบครับ skill สามเป็นไงครับ เฮ้ย โอ้โห อันนี้เก้าเต็มสิบเลยอะรายละเอียดมันเยอะขนาดนี้เลยเหรอ โอ้โหทีวี แม่เข้า เข้าตะปู ที วี เอ แล้วออกมานี่ใช้ได้เลย skill สี่เป็นไงฮะ เอามีดไปฟันยับแล้วปล่อยพลังเพราะว่าทีม create ท่าตัวละครก็ต้องคิดกันหัวคิกคิกกันหัวแทบแตกเพราะว่าในนั้นซีวีแทบจะไม่ได้ทำอะไรเลย มันมันเอามีดไล่เสียบแข้งอย่างเดียวเลย อืม อันนี้ก็ต้องแปดเต็มสิบครับผม skill ห้าเป็นไงครับ อ่าจับมือกับโลกิแล้วระเบิดพลังอืม เก้าเต็มสิบไปครับชอบคะแนนความอบอุ่นครับผม ต่อไปฮะ skill หกเป็นไงครับ โอ้โหเฮ้ยโอ้โห อันนี้ก็ถือว่าอลังการเลยนะเก้าเต็มสิบครับไม่รู้แม่งกักอีกหนึ่งคะแนนไว้ทำไมกันเหมือนกัน ไปครับ เอาละ แล้วว่าแต่เมื่อกี้นี่คุณจะจบไอ้เรื่องแมปป้าอะไรนั้นได้อย่างเฮ้ยโลกินั่งเท้าคางอ้าวไม่นี่นี่ดูใน uniform ของโลกิ โอ้โห นะ อันนี้โลโลกิชุด เสื้อขาดอยู่ในอะไรนะในไอ เออลืม The Void The Void นะ นั้น ส่องไปแล้ว อันที่มาใหม่คืออันนี้เนาะตอนนี้มันอันอันตอนนู้นเมื่อเมื่อเมื่อปีนู้นที่มาสองอันเนาะ อันใหม่อันนี้อืมโลกิแบบที่ไม่ spoil อะไรเลยนี่ถือว่าใช้ได้นะครับเออเป็นโลกิที่อยู่ใน End Credit Ant-Man ใช่ไหมอันเนี้ย <laughs> เออเว้ย แต่อยากได้ชุดที่โลกิใส่ตอนท้ายๆมากกว่าเนอะทุกคนผมว่า อ่ะเดี๋ยวมาดู skill หน่อยแล้วกัน สำหรับดีไซน์ชุดเอาไปเลยแปดเต็มสิบแล้วกัน ว่า ชุดมันดูธรรมดาไปนะแถมไอ้ชุดนี่มันก็ไม่ได้ใส่นานขนาดนั้นหรือเปล่าเอ้ยก็นานนี่หว่าแค่ว่ามันไม่ได้ใส่หมวกเฉยๆเนาะเออว่ะก็นานนี่ว่ะโอเคโอเคขอโทษงั้นงั้นเพิ่มคะแนนให้เป็นเก้าเต็มสิบไป มันกักอีกหนึ่งคะแนนไว้ทำไมวะ skill หนึ่งเป็นไงครับ โอ้โหฟัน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 เจ็ดเต็มสิบครับผม skill สองเป็นไง นี่เข้าทีวีปล่อยพลังปล่อยพลังปล่อยพลังโอ้โห เก้าจุดเจ็ดห้า เต็มสิบครับ มึงก๊อกมาทำไมวะ skill สามเป็นไง โอ้โหโอ้โหต้องสิบแล้วอันเนี้ยโอ้โห แม่ ดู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 หลายเวอร์ชั่นดูแล้วดูอีก เออโยนมีดแล้วดูปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บขยันสลับโมเดลฟึบฟับฟึบฟับ skill สี่เป็นไง โอ้โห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  มันก็ต้องสิบไหมล่ะพี่น้อง โอ้โหพ่อแม่พี่น้อง skill ห้าเป็นไงเหมือนเดิมเนาะไอ้ไม่เหมือนไม่เหมือน โอ้นี่ระเบิดพลังแล้วทุกสิ่งอย่างโอ้โห เก้าจุดแปดห้าศูนย์ เต็มสิบครับผมถือว่าใช้ได้ skill หกเป็นไงเหมือนเดิมเนาะนั่งบนบัลลังก์แล้วก็เดินเปลี่ยนร่างไป งั้นก็สิบเต็มสิบเหมือนเดิมนั่นแหละอันเนี้ย มีร่างเบิ่มเบิ่มคือลือด้วยแล้วก็มี อันนี้อุ้ยทำ แชมเปญหล่นอันนี้โอเค น่าซื้อมากครับแต่ว่าลดราคาอยู่ไหมเนี่ย เพชรมีอยู่ หกพันห้าร้อย ไม่ได้ลดราคา ไว้ก่อน อ่ะ ทีนี้มาดู uniform ของ อ่ะเดี๋ยวก่อนเออมาดู patch ของ What If แล้วกันครับมา มาดูโพคาฮันทัสนะ คาลิ What If คาลิมีตัวตนอยู่ในไทม์ไลน์ที่เทเชอร์เทสแลกตกมาก่อนช่วงก่อนการประกาศสภาพอเมริกาว้าว คาลิมาจากชนเผ่าโมฮอคซึ่งเป็นหนึ่งในห้าชนเผ่าพื้นเมืองอเมริกาสมพันธ์อิโรควย ได้รับพลังที่รับมาจาก Space Stone เหรอ ไปดู <laughs> จืดมาก โอ้เปิดตัวใช้ได้นะใช้ได้น่าสนใจสำหรับดีไซน์ไปเลยหนึ่งเต็มสิบแล้วกันครับ เออจะเหมือนต้นฉบับแค่ไหนแต่โคตรธรรมดาเลยเหมือนเอาชาวบ้านที่แบบ กำลังก่อฟืนแล้วเอาเสื้อไอ้คุณเคยเห็นปะที่แบบก่อฟืนแล้วเอาผ้าโบกแล้วส่งมาเป็นสัญญาณควันแล้วพูดสื่อสารกันนะเหมือนคนป่ามึงก็คนป่า คนป่ามันดูไม่มีความเป็นฮีโร่อะไรเลย เหมือนอีอเมริกาชาเวสเลยที่แม่งแบบเออแต่งตัวอยู่บ้านเลยแบบพ่อขาหนูออกหนูขอออกไปซื้อแซนด์วิชไส้แฮมไส้กรอกที่เซเว่นนะคะเริ่มแต่งตัวชุดนั้นมาแล้วมาเป็นฮีโร่เลยอ่ะ โอ้โห ให้มันเป็นทรงเครื่องฮีโร่นิดนึงไม่ได้นี่ก็บ่นจัง skill หนึ่ง โอ้โหกระโดดต่อยเรามาเหมือนตอนมึงเปิดตัวเมื่อกี้เลยห้าเต็มสิบ โอ้โหต่อไปต่อไป spinning word ทุยต่อไป spinning bird kick แน่นอน เอฟเฟกต์บังหมดเออ เออก็น่าจะเป็น spinning bird kick นะอันนี้ถือว่าดีกว่าที่คิดครับผมเจ็ดเต็มสิบครับผม skill สามเป็นไง โอ้ยโอเค buff นะครับ เหมือนเดิมนะครับสำหรับการส่อง patch ว้าวอู้อะไรของเราเนี่ยที่ทำมาตั้งแต่โบราณกาลตั้งแต่ยุคไทรแอสซิกเนี่ยคือ เราแค่จะมาดูความ create และความเอาใจใส่ของทีมสร้างเกมนะฮะดังนั้น ต่อให้รูปร่างดีไซน์เห่ยกะโหลกกะลาและท่าง่อยขนาดไหนแต่ต่อให้มีคนบอกอืมพี่ ถึงถึงรูปร่างมันจะกากมากและ skill ด้วยอะไรแต่มันเก่งมากนะครับโคตรแรงแล้วก็บอกสั่งแมง แล้วก็บอกกัดอ่า <laughs> กะซัง <laughs> ช่างมันสิ ขอดูความใส่ใจของทีมสร้างเกมหน่อย skill สี่เป็นไง อืมวิ่งแลนไปแลนมาโอ้อันนี้เจ็ดเต็มสิบแล้วกันนะเนี่ย skill ห้าเป็นไงครับ อ่า อันนี้ยืนปล่อยพลังระเบิดมาเป็นบอลกันกี่ตุ้มแล้วทุกคนถึงกับทรุดเข่าอ่อนเหมือนตอนที่รู้เลขท้ายสามตัวที่ซื้อมาเลยเนี่ย อือหือ สุดยอดครับผมสี่เต็มสิบไปเลยฮะแล้วก็นี่เป็นไงท่าไม้ตายสุดยอดเอ่อ skill หกเป็นไง อือหือตูมตามบึ้มเปรี้ยงจวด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 เด้อพี่น้อง กินเข่ากันอะไรก็ไม่รู้เมื่อกี้แปดเต็มสิบแล้วกันครับให้มั่วๆเลยนี่หว่าไอ้นี่ โอเคครับสำหรับเอ่อคาคาโอริซากุระนะฮะเอ่อ What If ไป มีอะไรอีกไหมฮะ ทีนี้มี มีคาที่มีปลุกพลังใหม่ขอดู skill ของคาที่สิ นี่ไง เออมาออมกินเข่าน้ำกันเฮ้ยออมแม่เธอกินเข่าด้วยเหรออ๋อเหมือนกันนี่หว่าโอเคไม่ต้องไปดูให้เสียเวลาเหมือนกันเลยนี่หว่า โอเค อารา skill อาราปลุกพลังใหม่ของลินลินคอนแคมเบล ก็เหมือนเมื่อกี้ใช่ไหม เยอะตุงยิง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 โอเคเหมือนกันครับเหมือนกันโอเค อ่า ไม่หวังอะไรละ เฮ้ยเฮล่าโมเดน เฮล่าทอธอร์แร็กนาร็อก เฮล่าบุกลุกแอสการ์ด วูสุดยอด เฮ เฮล่าเอ้าออมมากินเข่าน้ำกันเฮ้ยออมแม่เธอกินเข่าด้วยเหรอโอเคไปดู uniform ดีไซน์ไปเลยสองเต็มสิบครับผม เอ้ย อันนี้คือเป็นเฮล่าเวอร์ชั่นทำงานอยู่หมู่บ้านถาโหลปะใช่ปะ ยังไม่ได้ดู What If ซีซั่นสองด้วยครับผมเลยไม่รู้เลย เนาะน่าจะเป็นเฮล่าถาโหล อ๋อเฮล่าเวอร์ชั่นมู่หลานนี่ว่ะโอเคงั้น หักหักคะแนนเหลือหนึ่งเต็มสิบแหละครับเพราะว่าเป็นคนจีนทำไมไม่เป็นทำไมไม่เอาคนดำมาเล่นวะ เออไม่ดีเลยไม่หลากหลายเลย skill หนึ่งเป็นไง เฮ้ย ไอ้บ้า skill หนึ่งดูสิ เฮ้ย แปดเต็มสิบเลยดาบเท่ มันรวดเร็วมันสั้นแต่ได้ใจความ skill สองเป็นไง อืม อู้ อู้ สิบเต็มสิบเลยเฮ้ยเดี๋ยวไอ้บ้าเราตัดสินตั้งแต่ ไม่ได้เลยตัดสินจากภายตัดสินจากชุดอาซิมไม่ได้เลย เออถึงแม้แกจะแต่งตัวเหมือนเจสี่น้ำหดอดล้างตูดเนี่ยแต่ว่าโห skill เท่ว่ะเท่มากเท่มาก skill สองสิบเต็มสิบเลยเนี่ยโหโคตรเท่เลยอ่ะ โอ้โหแล้วระเบิดแล้วหลังจากนั้นทำอะไรได้อีกด้วย เออที่นี่มีจอมยุทธนี่ skill สามเป็นไงครับอือหือ ไอ้บ้าเอ้ยสิ่งที่ผมแพ้สุดๆเลยคือนี่แหละ Summon Sword เนี่ยมันเท่สุดๆไปเลยเฮ้ยทำไมเฮล่านี่มันเท่จริงเท่จริงๆเลยวะโคตรเท่เลยอ่ะโอ้โห ดูดิ โอ้โหสิบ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 ให้หมดไปเลย skill สี่ก็สิบเลยยังยังไม่ได้ดูเลย skill สี่โอ้โหคุณอือโอ้โห โอ้ยเท่โว้ยทำไมมันเปลี่ยน skin ไม่ได้วะเอาชุดของทอแร็กนาร็อกมาแล้วท่าพวกนี้ได้ไหมสิบเต็มสิบเลยครับ เออสามเคาน์เตอร์มันจะ counter strike ซอสด่านยูไนเต็ดยังไงขอดูสิ strike ซอสเร็วอ้าว strike เร็ว strike เว้ย แล้วมึงจะติด cooldown หาเมย์ <laughs> บอก <laughs> คุณจะติด cooldown ทำไมขอดูก่อน อู้ โอ้โหสุดยอด อือหือบอกแล้วเนี่ยให้สิบตั้งแต่ยังไม่เคาน์เตอร์คุณคิดดูแล้วกัน เออ เออ skill ห้าเป็นไงครับสิบแน่นอนครับมาขนาดนี้ Summon Sword โอ้โห ขี่พายุทะลุฟ้า อือหือเนี่ยขี่พายุดาบเทวดาสิบครับสิบสิบสิบครับสิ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 บครับผม โอ้โห เฮ้ย uniform นี้ อือหือไม่ไหวจริงมันเท่บาดใจจริงๆ เออ skill หกเป็นไง อือหืออือหือ แม่เจ้า อู้ Transformer มันคือเจ้า Shockwave เออกับ Driller มาเนี่ยโอ้โห มีร้อยก็ให้ร้อยอ่ะ skill ขนาดเนี้ยซื้อแม่งเลยดีกว่าไม่ต้องไปคิดมากแล้วถ้าขนาดเนี้ย โอ้โห แต่ โอ้โหเราจะถอยชุดอาม่านี่มาดีมากแต่ skill มันสุดยอดมากอ่ะคุณ อือหือ ราคาดีกว่าเลยค่ะหนึ่งพันห้าสิบเหรอ อือหือหนักใจเออเออแต่เสียงเอฟเฟกต์กากมากเพราะนี่ไม่ใช่ King of Fighter All Star ถึงแม้จะเป็นเกมของ Netmarble เหมือนกัน เอาไว้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยว อันนี้คาดหวังแล้วคราวนี้คาดหวังแล้วอันนี้ uniform สุดท้ายแล้วใช่ไหมครับ เหวินวู มี uniform แล้วอ่านี่เป็นเหวินวู What If แต่ว่าเป็น What If แบบที่ยังในชางชีก็เป็นตอนย้อนที่แกขี่ม้า เออ เออมาดูตัวอย่าง skill ที่สำหรับดีไซน์ไปเลยเก้าเต็มสิบครับผม เคารพต้นฉบับแบบงมหัวลงมาเลย อืมยิกยิกยุกยิกอืมออกกำลังกายแบบเบเบ้ฮะอันนี้ต่อยๆเนี่ยเอาไปเลย เปิดตัวไปเลยสี่เต็มสิบ มีเนบิวล่าอีกตัวจริงปั้นเนี่ย อ่ะดู skill หนึ่งที่ครับเหวินวู มี slow ด้วย ห้าบวกหนึ่งเต็มสิบครับผมเป็นหกไปเลยครับมีบวกคะแนน slow slow ด้วยสองเป็นไง อืมอุ้ยโอ้โหใช้ได้ใช้ได้นะเก้าเต็มสิบไปเลยแม้ตอนเหวี่ยงท้ายนี่อืมมีปล่อยแต่ว่าเสียงเอฟเฟกต์ของเทนลิงกากมาก skill สามเป็นไง เฮ้ยโอ้โหเฮ้ยเท่ว่ะอันนี้เท่ว่ะเท่ว่ะ slow เยอะเลยเนี่ย อืมแปดเต็มสิบครับ skill สี่เป็นไง อืมโอ้โหโอ้โหโอ้โหแล้วบูต่อโอ้โหสิบเลยทางเงี้ย เออ อะไรมันจะอลังการขนาดนั้นโอ้โห โคตรเจ๋งเลยอันเนี้ยดูดิ โอ้ skill นี้ทำให้ทุกทำให้ทุก skill ดูโคตรเท่หมดอ่ะอันเนี้ย สุดยอด skill ห้าเป็นไงครับผม อืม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 โอ้ไอ้ท่าที่ต่อยลูกกระเด็นไปติดผาแล้วน้ำกระเซ็นอืมอันนี้ก็สิบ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  โอ้เจ๋งว่ะ โอ้โหขอดู combo ท่าหน่อย โอ้โห อะไรมันจะมันขนาดนั้นครับคุณผู้ชมนะแค่กด skill สี่แล้วกด skill ห้าก็ภาพแตกใช่ไหมแล้ว โอ้โหเนี่ยตูม skill หกเป็นไงครับโอ้ตัวนี้เล่นมันมากเหมือนวูอือหืออือหือโอ้ it's a ten ring โอ้หน้าก็คล้ายๆเหลียงเฉาเว่ยเนี่ยกูซื้อแน่นอน ซีดปากเลยซีดเลย จี๊ดเลย จัดมาเหวินวู มันสุดๆแต่ถ้าเป็นยุทธถ้าดีไซน์ผมชอบอันนี้เอ๊ะอันนี้มันก็เท่ดี แต่ชอบอันนี้มากกว่าเนาะ อยากได้ท่าแบบนี้เลย โอ้โห มันจัด มี uniform ใหม่ของเนบิวล่า ไหนอะ เฮ้ยเนบิวล่า What if Supernova Nebula นะครับผม เออ เกิดอะไรขึ้นเมื่อเนบิวล่าเอา อ้าวเป่าลมไม่ออกแล้วปากแห้งจัดตอนนี้หิวน้ำ <laughs> เออ ผิวปากมาดูดิ สำหรับดีไซน์เอาไปเลยห้าเต็มสิบครับมาดูเนบิวล่า มีเสื้อโค้ทด้วย คอสเพลย์เป็นยอนดู เฮ้ย โอ้โหเปิดตัวไปเลยสิบเต็มครับผม ใช้ได้เลยตอนแรกนึกว่าเป็นยอนดู gender bend เมื่อกี้ตอนนั้นอะอ๋อเป็นเนบิวล่า skill หนึ่งเป็นไงครับผม อือใช้ได้ห้าเต็มสิบครับประเดิมประเดิม วิดวิววิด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 เอ้ยมีเสียงมีมีเสียงผิวปากด้วยเสียงผิวปากเหมือนยอนดูเลยเพราะแม่งใช้เสียงไฟเสียงเดียวกัน นี่ห้าเต็มสิบครับเออเบเบก่อน อู้ ขยับไม่ได้ด้วยระหว่างตอนที่ไอ สอนมันหมุนหมุนอยู่นี่ ห้าเต็มสิบครับเบเบไปก่อน skill สี่เป็นไงครับ อืมวีอู้ อู้อู้อู้แม่ใช้ได้เลยครับห้าเต็มสิบครับเบเบไปก่อน อือหือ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  skill ห้าเป็นไงครับ โอ้พุ่งไปพุ่งมาเหมือนกันแต่พุ่งเยอะกว่าเท่านั้นเองโอ้ห้าเต็มสิบครับเบเบไปก่อนเอ้ย แปดเต็มสิบไปเลยดีกว่าดีกว่าเรียกยานกูเบื่อแล้วไอ้ท่าเรียกยานเนี่ยเออไอ้พวกทีมการเดียนนี่เอะอะแม่งเรียกยานแล้วก็ยืนโจยโจยอยู่ข้างล่างเบื่อเหลือเกินเอออันนี้ดีแล้วอย่างน้อยก็ เออเนี่ยจู เมื่อกี้ใครบอกท่าเกโบ เกโบนี่ท่าไหน อ๋อท่าสี่ เกเบิล skill หกเป็นไงครับ มันอ่าแบบอ๋อกระโดดลงมาต่อยแล้วก็โอ้ ยำใหญ่ใส่สารพัดโอเค หมดยังคะเนี่ย uniform โอเค โอ้ หมดแล้วเนาะ ไม่มีแล้วเนาะโอเค สำหรับการส่อง patch นี้ อ่ะเฮ้ยสี่ทุ่มพอดี <laughs> login เดือนใหม่พอดีด้วย สำหรับ patch นี้สำหรับ patch What If นะครับผมรู้สึกว่าคงต้องยกให้เฮล่ากับเหวินวู เออเหวินวูนี่ skill มันดูเล่นมันมากครับมันทำให้รู้สึกแบบโอ้ยอยากกลับไปเล่นอีกครั้งแล้วกด auto เหมือนเดิมเออ <laughs> แต่มันก็ต้องมีมีโหมดที่มันต้องเล่นเองด้วยไง แล้วนั้นหมดแล้วเนาะเราส่องหมดแล้วเนาะ โอเคงั้นก็เราเข้าสู่ช่วงท้ายกันเลยนะครับ สำหรับส่อง patch ใหม่นะครับเป็น Loki and What If นะครับก็ขอจบลงแต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันใหม่ patch หน้าแต่ถ้าหาก patch หน้ามากระต้อยเดียวนะครับก็ เหมือนเดิมนะครับ ก็ ไว้รอตอนที่มันมี patch ที่มันมีตัวละครมาเพิ่มอะไรมากกว่านี้แล้วก็จะได้ทีเดียวนะครับไม่งั้นมันจะเป็นการซอยคลิปผมไม่ค่อยชอบซอยคลิปเท่าไหร่ ไว้เจอกันใหม่ครับผมนี่ปิดด้วยเหวินวูด้วยสวัสดีครับ